สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอนยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ 21 ตุลาคม 2564 ครับ วันนี้จะมาสรุปครับว่ารัฐบาลเพิ่มเงินให้บัตรคนจนนั้น สรุปแล้ว ได้มากเท่าไหร่ เพิ่มเงินอะไรให้และจะได้วันไหนครับ ชมรายละเอียดนะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 ครับก็เพิ่มเงินให้บัตรคนจนนะครับ ถามว่าจะได้ เมื่อไหร่ ก็ได้เดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม 64 ได้ 2 เดือนนะครับ มาดูครับได้เงินอะไร ได้มากเท่าไหร่ครับทีนี้ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผู้ถือบัตรคนจนนะครับที่มีวงเงินรูดสินค้า200 บาทนะครับตามปกติมาดูเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่ 1 ก็จะเข้า200นะครับวงเงินรูดสินค้าปกตินะครับ วงเงินเพิ่มกำลังซื้อเดิมที่เขาบอกว่าจะให้เดือนละ200ให้ทุกวันที่ 1 จนถึง 1 ธันวาคมเป็นครั้งสุดท้ายนั้น 1 พฤศจิกาก็จะเข้านะครับ ในขณะเดียวกัน เงินเพิ่มกำลังซื้อ ใหม่เพิ่มให้อีก300รวมเดือนพฤศจิกายนก็จะได้วงเงินรูดซื้อสินค้า700นะครับ ซึ่งวงเงิน700นี้จะต้องใช้ภายในเดือนพฤศจิกา กดเป็นเงินสดออกมาใช้ก็ไม่ได้ครับต้องซื้อของอย่างเดียวแล้วก็ใช้หมดภายในเดือนใช้ไม่หมดใช้ไม่ทันตัดทิ้งนะครับ อันนี้ รวมพฤศจิกายนจะได้700ทุกเงินรวมกัน และก็เงินอื่นๆนอกเหนือจากนี้ที่เคยได้ก็ยังได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ เดือนธันวาก็เช่นเดียวกันครับ ได้เหมือนกัน วงเงินรูดซื้อสินค้าปกติวันที่ 1วงเงินเพิ่มกำลังซื้อวันที่ 1 ก็200แล้วก็วงเงินเพิ่มกำลังซื้อเพิ่มให้ใหม่อีก300ก็เป็น700ในเดือนธันวาคมนะครับวงเงินอื่นๆก็ได้เหมือนเดิม นี่ครับคือเงินได้รับเพิ่ม ในช่วง2เดือนพฤศจิกากับธันวานะครับ ส่วนคนที่มีวงเงินรูดสินค้า300นะครับ ใครที่มีบัตรคนจนและมีวงเงินปกติรูดสินค้า300ก็จะได้แบบนี้ครับเดือนพฤศจิกายนได้วงเงินรูดสินค้า300ตามปกติเพิ่มกำลังซื้อเดิม200ก็ได้ตามปกติเพิ่มกำลังซื้อใหม่ให้อีก300รวมพฤศจิกายนได้800และก็วงเงินอื่นๆก็ยังได้เหมือนเดิมทุกประการ ในขณะเดียวกันกลุ่มนี้ก็จะได้เดือนธันวาเท่าเดิม คือวงเงินรูดสินค้า300เพิ่มกำลังซื้อเดิม200เพิ่มกำลังซื้อใหม่300เป็น800นะครับ ก็ สรุปให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทางบ้านชมอย่างง่ายๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ